ฮึ เออร์เลอร์ ก็บอกแล้วไร้ความพยายามเหลือเกินนะเออร์เลอร์แซน หรือผู้ทำลายล้างจักรวาล ฮึ แกมันขี้ปวก
และถ้าฉันไม่โดนแกด้วยเส้นใยเออร์เลอร์แล้วถ้าแบบนี้เป็นไง อย่า
เออ อภิรัตน์นายต้องการอะไรไหม
ไม่นะแซน
เป็นไงล่ะอีผลที่แกปกป้องใครไม่ได้เลยสักคน ฮ่าฮ่า แก ฉันบอกแล้วว่าแกมันอ่อนหัด ฮ่าฮ่า
ฉัน ปกป้องใครไม่ได้เลยสักคน ตั้งแต่ได้ปกป้อง เอ ยู มาทั้งหมดนี่ ฉัน ก็ไม่เคยปกป้องใครได้เลย ฉันมันก็เป็นแค่ผู้สร้าง ไม่มีสิทธิ์จะเลือก ที่จะสร้างใหม่หรือทำลายล้าง ส่วนทำลายล้างก็เป็นหน้าที่ของเออร์เลอร์ แต่เออร์เลอร์ จะเอาพวกเขามาเป็นหุ่นเชิดของตัวเอง นั่นมันผิดไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะ ก็ ไม่มีทางสู้เขาได้เลยนะ
อิงอย่าเพิ่งยอมแพ้มันสิ
ฮะ คอสเหรอ นายจริงๆใช่ไหม อย่าบอกนะ นายมีสองคน ใช่ไหมเออร์เลอร์
ถ้าใช่แล้วจะทำไมล่ะอิงแซน ในเมื่อมันมีอยู่สองคนและอีกคนหนึ่งคือเมอร์เดอร์แซน ฮ่าเป็นผู้ฆาตกรแห่ง เอ ยู นะ อ้าวอ้าวว่าไงคอส เปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งอิงแล้วเหรอ ไม่มาอยู่ฝั่งพวกเราหรอ ฮ่าฮ่า อยู่ฝั่งพวกเรามันน่าสนุกกว่าฝั่งอิงนะ